สวัสดีครับ ผมสิบเอกจำรูน ติ๊บลำเอี้ยง อดีต ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ระมาด หมู่ที่ 5 ตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก สถานที่นี้คือวัดศรีมณีวัน หมู่ที่ 1 ตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เดิมทีนะวัด ศรีมณีวันเนี่ย ชื่อว่าวัด แม่จะเรา เราสะกดลอลิงนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นรอเรือ เดิมทีของบ้านแม่จะ เราเนี่ย มันเป็นทางผ่าน ของพ่อค้า เดินทางมาจาก เวียงละกอนสมัยก่อน ซึ่ง ก็คือ จังหวัดลำปางในปัจจุบันนี่แหละ พ่อค้า ค้าขายระหว่างเวียงละกอน นำสินค้าประเภท เครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องประดับตกแต่ง แม้กระทั่งงัวควายจางมา เอาไปค้าขายที่มะละแมงเนี่ยเป็นภาษาเก่า ปัจจุบันนี้ เขาจะฮ้องว่าเมียวดี มะละแมงเป็นภาษาพม่า จากการค้าขาย ระหว่างเวียงละกอน ถึงเมียวดีเนี่ยจะต้องเดินทาง ระยะไกลเป็นเดือน2 เดือน เส้นทางที่พ่อค้ากลุ่มนี้ได้เดินทางมาก็ผ่านจากจังหวัดลำปูน อำเภอลี้ นะครับ ผ่านมาทางตำบลแม่ตื่น ล่องมาจาก ลำน้ำปิง ผ่านหน้าจุดแห่งนี้ จุดที่เขาเรียกว่าเป็นป่าสมัยก่อนเนี่ย หมู่บ้านนี้เป็นป่าทึบดงหนา ไปค้าขายที่เมียวดี ป่าจุดนี้นะเป็นที่พัก ระหว่างทางของพ่อค้ากลุ่มนี้ จะมาพักค้างคืนเพราะมันจะอาจจะค่ำ พ่อค้ากลุ่มนี้ก็จะ ทำปาง แบ่งปาง ปางก็คือที่พักแรม หลังจากนั้นก็นำสินค้าไปฝั่งพม่ากลับจากฝั่งพม่าก็มาพัก ค้างคืนตรงนี้ จากที่พักปางนี่แหละ ที่พักค้างคืนเนี่ย ก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ชื่อครอบครัวของ นางล่า แม่หลวงล่า เป็นครอบครัวนางล่าก็มาตุยตรงนั้นอาจจะเป็นสาวอยู่นางล่า มาแปลงบ้านแปลงบ้านพอจะถาวรพ่องถาวรกว่าที่ปางที่พักข้างแรม นอนตรงนี้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ ครอบครัวของแม่หลวงล่าเนี่ย มาอยู่เป็นครอบครัวแรก หลังจากนั้นก็จะมีครอบครัวของ นายกุและปุหลวงเทพ สองสามครอบครัว และเพื่อนบ้านแห่งประมาณ สามสี่ครอบครัวมารวมกันแปลงบ้านอยู่ณจุดตรงนี้ นะครับ ซึ่งห่างจาก วัดที่นี่ไป ตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มาอยู่สามสี่ครอบครัว เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าหกครอบครัว หลังจากที่มาอยู่ได้เมินเข้าเมินเข้า ก็มาทำมาหากิน มาปลูกผักปลูกไม้ทำเกษตรกรรม ปลูกข้าวทุกอย่างที่ทำงาม งาม งามมากๆเลย จนที่คนก่ายไปก่ายมาว่าโอ้ มาทำอย่างมางาม สินค้ากาอะหยังกาผ่านมา ก็เอามาขาย มาวางขายพ่อง เอาไปขายฝั่งพม่าพ่อง ปลูกข้าวก็งามทำสวนพริกสวนมะเขืองามหมด งามเนี่ยคน ทั้งหลักกรเป็นคนส่วนใหญ่จะเป็นคนลื้อ คนลื้อคนยอง ก็คนลื้องาม เขาฮ้องว่าเหล่า เหล่านี่จนเป็นติดปากอยู่เมินเข้าเมินเข้า คนก็เริ่มทยอยเข้ามา จากหกเจ็ดหลังคาแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 10 กว่าหลังคา ทีนี้ทางอำเภอแม่ระมาดก็เลยมาตั้งหมู่บ้านบ้านเหล่าเนี่ยเป็นบ้านแม่จะเลา เลา ลอลิง ห้วยที่ผ่าน ลำน้ำที่ผ่านก็เลยฮ้องกันว่าแม่จะเลา จากเลาของลอลิงเนี่ย ทางอำเภออาจจะบ่เข้าใจในภาษาล้านนา ก็เลยไป เอาเราเป็นรอเรือเป็นเราเราท่านท่านไป ก็เลยบ่ฮู้ว่าความหมายจะเราตรงนี้มันความหมายอะหยังนะครับ ซึ่งผิดเพี้ยนไปจากความหมายเดิม คนแม่จะเลาบ่ได้อพยพมาเฉพาะตั๋วนะครับ ก็นำเอา วัฒนธรรมประเพณี การละเล่น การแสดง การซอ การเล่นสะล้อซอซึง ก็นำติดตั๋วมา รวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับ ด้านศาสนา ความเชื่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ที่ได้นำมาจาก เวียงละกอน คือล้านนาไทย ประเพณีที่นำมาที่เฮาได้หันกัน ณ ปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่น ลอยกระทงสงกรานต์ การแห่ การก๊ำไม้สะหลี เอาไม้ไปค้ำต้นสะหลี การตานตอด การเผาหลัวพระเจ้า ประเพณีที่อยู่ ณ ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ สำหรับ ประเพณีแห่ไม้ก๊ำสะหลีนั้น เดิมทีนั้นมันอยู่ตี้จังหวัดลำปาง แม้กระทั่งจังหวัดตังดอยตุง เจียงใหม่ ก็มีก๋านกระทำกั๋น เดิมทีนั้นก็บ่มีพิธีรีตอง บ่มีอะหยังสักอย่างละ เกี่ยวกับก๋านไม้ค้ำสะหลี ก็จุดมุ่งหมายสมัยเดิมๆ นั่นก็คือ เอาไม้ง่ามไปค้ำไม้สะหลี เพื่อบ่หื้อกิ่งสะหลีมันโน้ม กิ่งสะหลีมันหัก เพียงเท่านั้น แต่พอดีคนตี้เอาไปค้ำนั่นน่ะ ผมฝันมีนิมิตเกิดขึ้นว่า โอ้ย มีคนมาขอบคุณ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง วัดวาอารามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีต้นสะหลี ต้นสะหลีก็คือต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์ก็คือต้นไม้ตี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแทบทุกวัดในล้านนาไทย แม้แต่วัดศรีมณีวันก็มีต้นสะหลี ปัจจุบันเนี้ยต้นศรีมหาโพธิ์หรือต้นโพธิ์เนี่ยบ่ได้อยู่ในวัด อยู่ข้างนอกวัด เดิมทีนั้นวัดตั้งอยู่ในบริเวณต้นโพธิ์ มีครูบาอินทจักร จักรวโร เจื้อว่าวัดเนี่ยอยู่ใต้หมู่บ้าน บ้านเนี่ยมาปลูกไว้เหนือวัด ก็เลยย้ายวัดจากต้นโพธิ์ตี้มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย มาไว้ ณ ปัจจุบันนี้เป๋นวัดศรีมณีวัน แล้ววัดศรีมณีวันเดิมทีนั้นจื้อวัดแม่จะเลา ก๋านค้ำไม้สะหลี เอาไม้ไปค้ำไม้สะหลีนั้น เดิมทีของหมู่บ้านเฮาก็บ่ได้มีวัฒนธรรมประเพณีทำเป๋นกลุ่มก้อน แต่ละคนก็จะทำเป๋นก๋านส่วนตั๋ว ทำใผทำมัน ปี๋นึ่งก็เอาไม้ไปค้ำนึ่ง ไม้ค้ำใหญ่พ่อง ไม้ค้ำน้อยนึ่ง ไม้ค้ำสะหลีนั้น ถ้าจะแบ่งออกเป๋นประเภทแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสามประเภท ก็คือไม้ค้ำสะหลีน้อย แล้วก็ไม้ง่ามจะต๋า แล้วก็แหมประเภทนึ่งคือไม้ง่ามใหญ่ ไม้ง่ามน้อยตี้ประมาณศอกนึ่ง ตี้เขาทำเป๋นไม้ง่ามมัดเป๋นไม้จะต๋า แล้วก็ไม้ง่ามตี้ทำเป๋นจะต๋า เป๋นซุ้มจะต๋า ทีนี้เฮาจะมาอู้เถิงไม้ง่ามใหญ่ ก็คือไม้ก๊ำสะหลี ก๊ำก็คือค้ำ สะหลีก็คือต้นโพธิ์ ไม้ค้ำต้นโพธิ์ กำเมืองเขาฮ้องว่าไม้ก๊ำสะหลี ประเพณีนี้ได้เริ่มเป๋นกลุ่มก้อน เริ่มเป๋นประเพณี เริ่มเป๋นพิธีกรรมเมื่อประมาณปี๋ 2552 53 ประมาณนี้แหละ เทศบาลตำบลแม่จะเราหันความสำคัญในประเพณีนี้ ก็เลยจัดกิจกรรมประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลีของเทศบาลตำบลแม่จะเรา เอาจุดศูนย์กลางที่วัดศรีมณีวรรณ แล้วก็มีงบประมาณหื้อแต่ละชุมชนทำมาชุมชนละหนึ่งท่อน หนึ่งต้น แล้วก็ประเพณีนี้ก็มีมาทุกปี๋ ซึ่งจะมีประเพณีในหลังปี๋ใหม่เมือง ประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลีที่กำหนดไว้นั่นก็คือวันที่ 16 เมษายนของทุกปี๋ ถือว่าเป๋นวันปากปี๋ วันที่ 15 ของปี๋ใหม่เมือง วันที่ 15 เป๋นวันพญาวัน วันที่ 16 เป๋นวันปากปี๋ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป๋นวันปากปี๋ค้ำจุนคนทั้งตำบล เพื่อจะหื้ออยู่ดีมีสุขตลอดทั้งปี๋ เริ่มต้นปี๋ใหม่วันปากปี๋ครับผม จ๋นเถิง ณ ปัจจุบันนี้ ประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลีก็ยังมีอยู่ และวันนั้นก็จะมีก๋านละเล่น เล่นดนตรี เล่นสะล้อซอซึง มีก๋านฟ้อน ก๋านรำ ก๋านแห่ไม้ค้ำสะหลี ไม้ค้ำสะหลีแต่ละชุมชนก็จะประดับตกแต่ง ทาสีเหลือง ติดกระดาษทองกระดาษเงิน ผูกผ้าแพรเจ็ดสี แห่ มีขบวนแห่ แต่ละชุมชนแห่มาไว้ตี้วัด มาทำพิธี แล้วก็ถวายเป๋นพุทธบูชา ถวายเสร็จก็ปากั๋นแห่ไปตี้ต้นโพธิ์ แล้วก็เวียนขวาสามรอบเพื่อเป๋นพุทธบูชา แล้วก็เอาไม้ค้ำสะหลีเนี่ยมาค้ำต้นโพธิ์ ประเพณีนั้นก็จบ ก็คือประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลีเนี่ย วัฒนธรรมจังหวัดตากเนี่ย ถือว่าเป๋นหนึ่งเดียวในจังหวัดตาก ตี้มีประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลี ก็เป๋นตี้เชิดหน้าชูต๋าของตำบล และก็อยากจะขอฝากฝังเถิงอนุชนรุ่นหลัง จ้วยกั๋นฮักษาประเพณีแห่ไม้ค้ำสะหลี หื้อเป๋นประเพณีคู่กับตำบลแม่จะเรา บ่หื้อสูญหายตลอดไปครับผม